สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่อง Tata Family นะคะนี่มาแบบจุๆเลยนะคะสองตัวนะคะ พอดีว่าไปให้อ่าไปซื้อที่ร้านมานะคะ เพราะว่าตอนนี้มันตกไม่ได้นะคะ มันมีแต่น้ำแข็งนะคะ นี่ค่ะ ไปซื้อที่ร้านมานะคะวันนี้ ตัวใหญ่ๆเลยจ้า นี่ <laughs> กล้ามมันนี่นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จ้ะอย่างนี้เนาะ ตัวใหญ่มากค่ะ นี่นะคะ ผักของเรานะคะ วันนี้ก็จะมีผักผักสลัดนะคะ ผักสลัดค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ หาน้ำจิ้มของเราก็จะมีสองแบบนะคะ วันนี้นะคะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มสุกี้นะคะ อร่อยนะคะ กินกับน้ำจิ้มสุกี้นะคะ อร่อยมากๆค่ะ วันนี้ก็จะมีข้าวด้วยนะคะ มากินกับข้าวก็อร่อยนะคะ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องใช้ตัวช่วยก่อนนะคะ สากของเราเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ เคาะเลยค่ะ มันจะมีไข่ไหม แต่ว่าเป็นตัวเมียนะคะ นี่ นี่ค่ะ ถ้าดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะคะ ปอกค่ะ เปลือกแข็งมากๆนะคะ โอ้ไม่น่าจะมีไข่นะคะ ตัวนี้ แต่ว่าตัวเขาจะแน่นนะคะ ตัวเขาจะหนักนะคะ นี่ นี่ค่ะ สีขาวๆนี่อร่อยนะคะนี่ จะแนะนำแนะนำอย่างหนึ่งนะคะ คนที่กินปูนะคะ กินปูนอร์เวย์นี่นะคะ ต้องแกะตรงนี้ออกนะคะ ตรงนี้มันเป็นช่วงขี้มันนะคะ คืออ่าเขาเรียกว่าอะไรอะพวกด้านในของมันนะคะ ที่ตรงขี้มันนะคะ ห้ามกินนะคะ เพราะมันจะทำให้ท้องเราเสียเนาะ แต่ถ้าใครไม่รู้กินไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ เราก็จะกินกับน้ำจิ้มของเรานะคะ ตัวนี้ไม่มีไข่นะคะ โอเค มันก็จะกินยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะเปื้อนนะคะ นี่ จิ้มไปค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดทำเองนะคะ แซ่บมากนะคะ อร่อยค่ะ มันจะมีมันตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือมันมันนะคะ จะแบบว่า อร่อยค่ะ มันมัน จะราดน้ำจิ้มนะคะ ราดไปเลยค่ะ อืม อืม แซ่บมากๆค่ะ น้ำจิ้มนี่แบบว่าสามรสนะคะ จี๊ดมากนะคะ เปรี้ยวหวานเค็มนะคะ อืม ตรงปอดมันแล้วก็เอาออกนะคะ จี๊ดจ๊าดมากๆค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยนะคะนี่ จิ้มไปเลยค่ะ ตามด้วยผักค่ะ สุดค่ะ อร่อยมากๆ ตอนนี้ นอร์เวย์นี่เข้า ตอนนี้เป็นหิมะหมดเลยนะคะ ไม่สามารถตกได้นะคะ ต้องซื้อกินอย่างเดียวนะคะ นี่ค่ะ กินกับผักนี้อร่อยอร่อยนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ มันมากนะคะตัวเขา แบบนี้นะคะแบบนี้ก็จะเป็นแบบ ที่ให้พ่อใหญ่ไป ไปตกนะคะ แล้วก็แช่แข็งไว้ นานแล้วนะคะอันนี้ นี่ค่ะ อันนี้แบบ แกะแล้วนะคะสำเร็จรูปนะคะ ก็จะมาแกะกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แบบแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ แกะเสร็จแล้วเราก็มา เลาะนะคะเลาะกระดองตรงนี้มันนะคะเลาะเลาะแล้วก็ เอาตัวอื่นนะคะที่เราแกะนะคะแล้วก็ใส่ใส่นะคะแต่ตัวนี้คือเล็กมากนะคะ นี่ค่ะ เคลียร์ตรงนี้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะมากินตัวนี้ โอเค มันจะ เก๊ๆกังๆนิดนึงนะคะเพราะว่ากินปูเนาะ มันจะแบบ กินยากนิดนึงนะคะนี่ แบบนี้กินง่ายค่ะ <laughs> ราดน้ำจิ้มไปเลยค่ะนี่ จุๆเลยนะคะ มาค่ะ อืม อืม อันนี้คือกล้ามนะคะ ไข่นี่แบบจุๆนะคะ ไข่จะด้านในนะคะ แซ่บมากค่ะ ใส่ไปเลยค่ะกล้ามมัน น้ำจิ้ม ราดเลยค่ะ อืม อืม อร่อยค่ะ อย่างหนึ่งก็จะใส่แบบใส่ข้าวนะคะ ตามด้วยน้ำจิ้มค่ะ อืม โอเคนะคะ มากินให้ดูนะคะว่ารสชาติมันเป็นไงเนาะ อร่อยมากค่ะ นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ